So twerk it, bitch.
สวัสดีครับ พวกเรา BanBor ครับ ยังอยู่ที่พูลวิลล่า บ้านพักซัมเมอร์สองนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ในรีวิวบ้านพักนะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับแต่เราจะแบ่งเป็นทีมละสองฝั่งเอ้ยสองคนนะครับ แล้วก็จะสไลด์ลื่น อันนี้ลงมา ปั๊บนะครับ คนที่สไลด์ลงมาจะต้องถือกระป๋อง นะครับ นี่กระป๋องใบนี้ อ่า แล้ว เพื่อนที่อยู่ในน้ำ นะครับ อยู่ในน้ำต้องโยนลูกบอลนะครับ ลูกบอลเล็กอันนี้นะครับ ให้ลงกระป๋อง ใครทำคะแนนได้มากกว่ากัน เป็นผู้ชนะนะครับ จะให้ลงทั้งหมดห้ารอบสลับกันลง นะครับ ในทีมสลับกันลงห้ารอบ ใครจะทำคะแนนได้เยอะที่สุด และคนแพ้มีบทลงโทษนะครับ
โอ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
้
เดี๋ยวเรามาเอาน้อยออกจับคู่กันก่อน
อ่าคนนั้นออกแล้ว
อ่ามา มาเร็วมาเอาน้อยออก
มา
เอาน้อยออก อ่า
อ้าว
อ่ะพี่โบ๊ท
พอดีเลยเออ
เฮ้ย
จะสไลด์หรือว่าไง
นะครับ จัดการกันเองนะครับ แล้วแต่คู่
จะโยนเดี๋ยวเอาสไลด์อ่ะ
ใช่
อ่า อันนี้ใคร
ไหนไหนเรา test ที่โยนมาไหนต้องยืนไหนต้องยืนไหน
ยืนตรงนี้เลยครับ
โอ้เนี่ยตรงพี่เต็งนี่แหละเออประมาณเนี้ย
นี่
ต้องผัดกันลง
ร้อนมา
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
นะครับ
ประมาณโอเคประมาณนี้
ต้องผัดกันลงครับ
พี่โฟลองโยนมาดิว่าถึงหรือเปล่า
โอเคประมาณนี้
ลองโยนมาดิ
ได้ทีละลูกนะโยนได้ทีละลูก
เออเออเออโอเคได้อยู่เออ
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันเข้ากระป๋องแล้วมันเด้งอ่ะ เพราะลูกมันน่าจะเด้ง
ต้องอยู่ข้างในเลยครับ
อ๋อ โอเค
ต้องอยู่ข้างในกระป๋องอย่างเดียวนะครับ กระเด้งออกคือไม่ได้
หายไปก่อน
อ่าเป่ายิงฉุบโบกี้เป่าเลย
จุกมา
พี่พลอยปล่อยชุบเลย
มาเป่าเป่า
โอ้ย
เราก่อนนะครับเดี๋ยวโบกี้โยนนะ เดี๋ยว พี่สไลด์ลงมาเอง โอเคเดี๋ยวผมจะสไลด์ลงมา ให้น้องไปรอโยน นะครับ
นี่รอบแรกนะครับ ผมจะเป็นคนโยนครับ
ไอ้ลุงครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ บ้านบอครับ B A N B O R ครับ
ตรงนั้นหรือเปล่า
อย่าลืมนะครับบ้านบอ
อย่าเดินเตะกล้องนะ ไม่ไหลแล้วว่ะ
เออไม่ไหวอ่ะ ติดติดอย่างเงี้ยดีจะได้ปลาได้
รอบแรกนะไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเอาได้เดียว
เข้าเลย
ไม่เข้าเลยครับ โอ้
มันจะดู
ไม่ได้ครับไม่ได้
มันปาได้ตลอดตั้งแต่นี่ลงมาเลยนะ
อ๋อ ไม่ได้ครับรอบแรก
มา
นี่รอบแรกของทีมนี้นะครับ รอบแรกของทีมโฟกัสแล้วก็โอนนะครับ
รอบแรกของทีมต่อไปครับ ทีมโฟกัสและพี่อ้นครับ โฟกัสจะเป็นคนโยนมาอยู่มุมนี้ นี่ยืนที่เดียวกับโฟกี้ครับ
เมื่อคืนเราไฟมันก็เปิดเองอยู่เมื่อคืนแล้วมันก็ดับเอง
โยนได้ทีละลูกนะครับ
ทีละลูกใช่ไหม
อ่าพร้อมยัง
ทีละลูกหรือหลายลูก
ก็ได้ทีละลูก
อ๋อ แค่ลูกเดียวพอ
เออเดี๋ยวลูกใช่แต่โยนตั้งแต่เราโค้งเนี่ยลงมาโยนได้ตลอดเลย
เอายังโฟกัส
โอเค มาแล้วครับลงมาแล้วครับ
ยังครับยังยังครับยังครับยังครับ ยังไม่ได้ครับผม
มาตามผมไปสไลด์นะครับ
ได้ไม่ได้เหมือนกันครับ
กี้กับโบ๊ทนะครับ
ขาผมรอบสองครับ รอบสองของผม
ทำดีทำดี
ผมจะโยนให้น้องผมเลย เอาไป ขอลูกบอลหน่อยครับ โอเค
พี่พออะไรจะสไลด์หรือโยน
รอบสองครับ ยังไม่มีใครได้คะแนนนะครับ ทั้งสองทีม พร้อมยัง พร้อมยังครับ โอเค พร้อมแล้วครับหนึ่งสองสามมาเลย โอ้ ไม่ได้อีกแล้วครับโอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ นี่ครับไม่ได้
นี่เป็นรอบสองของทีมโฟกัสแล้วก็อ้นนะครับ
ไปครับโฟตามโฟกัสครับ
เอามาก็มาเลย
เอามาแล้วเริ่มเลย โยนใหญ่เลยครับโยนใหญ่เลย อ่ะอ่ะเฮ้ยทางทางครับแม่งฉลาดครับ ได้เหรอครับ ได้ลูกเดียว เดียวได้หนึ่งลูกโอ้
เออเป็นรอบสามนะครับ
รอบสามครับรอบสาม
ทีมโบกี้แล้วก็โบ๊ทนะครับ
ทีมโฟกัสกับอ้นนะครับนำไปแล้วครับหนึ่งคะแนน ต่อไปเป็นรอบสองของโบกี้ครับ กับโบ๊ทครับ
รอบสามรอบสาม
เออรอบสามครับรอบสามขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อ่ะ มาเลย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  ค่อยๆค่อยๆจับไว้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  เอ้ย
ไหลมันไม่ดีไหลมัน
เอ้ยเอ้ยมึงอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไหลไม่ดีไหลไม่ดี
เอ้ย
ไหลไม่ดี
เอ้ยเดี๋ยวโดนทำโทษเลยได้ได้ได้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรวะเฮ้ย โอ้ โห ได้หนึ่งเท่ากันครับหนึ่งคะแนนเท่ากันเออ
ตอนนี้ขยับพี่โฟสไลด์เหมือนเดิมเลย
รอบสี่ครับ ใช่ป่ะรอบสี่ของโฟกัส เออรอบสามของโฟกัสครับ
รอบสามของโฟกัสและอ้นครับ
ไปครับ เหนื่อยครับเหนื่อย บอกเลยเริ่มเลยนะครับ หนึ่งคะแนนเท่า หนึ่งคะแนนเท่ากันครับตอนนี้
พร้อมแล้วบอกนะพี่โฟ
พร้อมแล้วบอกครับ อ่าหนึ่งสองสามไปครับ ยังครับยังยังไม่ลงครับตอนนี้
น้ำนะครับใส่น้ำ
ตอนนี้ยังไม่ลงครับตอนนี้ยังไม่ลงตอนนี้ยังไม่ลง ตอนนี้ยัง ต้องลงแล้วต้องลงแล้วต้องลงแล้ว ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้สักคะแนนครับ
รอบนี้เป็นรอบสี่ของโบกี้และโบ๊ทนะครับ
รอบสี่แล้ว เราเล่นกันทั้งหมดห้ารอบนะครับวันนี้รอบสี่แล้ว ด้วยมีโฟกัส มาเลย พร้อมแล้วบอกนะครับพร้อมแล้วบอก พร้อมยัง พร้อมแล้วครับรอบที่สี่ของโบ๊ทกับโบกี้ครับเริ่มครับ มาเลยลงเลยลงเลยลงเลยจะจะได้คะแนนนำแล้ว ไอ้ได้แล้ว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  ได้แล้ว เอ้ย เอ้ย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 อะไรวะ โอ้ ได้หนึ่งลูกครับหนึ่งลูก เป็นสองต่อหนึ่งครับสองต่อหนึ่งต่อไปรอบที่สี่ของพี่อ้นกับโฟกัสครับ
ฮะ
เออ
น้ำเป็นไร รอบที่สี่รอบที่สี่
รอบที่สี่ครับรอบที่สี่
พี่โฟพร้อมเปล่า พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วไปครับ ได้ได้ยังไง ได้หนึ่งลูกครับสองเท่าสองเท่าไอ้รอบสุดท้ายของ โบ๊ทกับโบกี้นะครับ รอบสุดท้ายของโบ๊ทกับโบกี้ครับเอาเดี๋ยวพี่ขึ้นมา เราโยนเลย โบ๊ทจะขึ้นนะครับโบกี้รอ
เอาไปเลย
ลงมาแล้วครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยไปไกลเกินแล้วเฮ้ยไปไกลเกินแล้วเฮ้ย เฮ้ยไปไกลเกินแล้วไป
ได้หนึ่งลูกครับ คะแนนขึ้นนำสามสองครับสามสอง
ครับ
รอบสุดท้ายของโฟกัสกับ โฟกัสกับพี่อ้นนะครับ ของผมได้สามคะแนนละเราหมดรอบการแข่งขันละห้ารอบ ต่อไปพี่อ้นครับ เนี่ยเนี่ยกดมาเนี่ย เอาครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ คะแนนสามสองนะตอนนี้นะ
พร้อมแล้ว
มาพร้อมนะครับข้างบนครับมาเลยครับ
แล้ว
มามาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ฟาวเลยแบบนี้ฟาวครับดูในกระป๋องไม่มีเลยเลยครับ
เอาไงครับ
บท บทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะครับ ไปสไลด์ลื่นเอาหน้าลงครับคนละรอบ นะครับโฟกัสกับพี่อ้นครับเดี๋ยวจะสไลด์ลื่นเอาหน้าลงเหมือนเดิมครับ ไปครับโฟกัสจะลงก่อนครับ ต้องบิดฝั่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกำลังใจพวกเราบ้านบ่อด้วยนะครับ ไปเลย
ไปแล้วครับหน้าลงนะครับ ต่อไปพี่อ้นครับ เอ๊
ไปนะครับบทลงโทษเดี๋ยวก่อนนะ พร้อมแล้ว วัด
จบไปแล้วครับสำหรับเกม คอนเทนต์นี้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะได้ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนบ้านบอนะครับ พิมพ์ใน YouTube ครับง่ายๆ B A N B O R บ้านบอ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ